เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และใช่ครับนี่คือคลิปสรุปอัปเดตที่ทำช้ากว่าช่อง YouTube คนอื่นแบบ ร้อย ล้านปีนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทั้งรีวิวผลพระ แล้วก็จะมาสรุปอัปเดตรอบที่แล้วด้วยนะครับ ว่ามันเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ หลักๆแล้วก็จะเพิ่มผลพระเข้ามานั่นเองครับ ผลพุทธาเนี่ยเราสามารถได้จากการสุ่ม spin แล้วก็สามารถได้จากการ drop จากบอสเซนโงคุสำหรับเกาะใหม่นะครับก็จะอยู่ที่โลกสองนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ max level ครับผมโอ้โหเพิ่มมาอีกแล้ว คือตอนนี้ผมเล่นไม่ทันแล้วนะครับ ผมพูดจริงๆนะ ตอนนี้ max level ครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ ใครเล่นไม่ทันนะครับ พิมพ์ในช่องคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ พี่เองก็เล่นไม่ทันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มช่อง Inventory เข้ามาใหม่นะครับ เป็นระบบใหม่ก็คือระบบค้นหานั่นเองนะครับ เป็นระบบที่เราสามารถค้นหาของได้จากในนี้เพียงแค่พิมพ์ไปเลยนะครับ อยากหาอะไรก็พิมพ์ไป แล้วก็มีการปรับ balance ของฮาคิสังเกตด้วยนะครับ ก็คือ nerf นั่นแหละครับ คือตอนแรกมันใช้ได้ตลอดนะครับ มันโกงมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันใช้ได้ไม่ต่อเนื่องขนาดนั้นครับ คือกดไปปุ๊บ cooldown มันจะค่อนข้างจะนานนะครับ อืม มันใช้ได้ไม่ต่อเนื่อง แถมยังหมดเร็วมากๆครับ แม้ว่าฮาคิสังเกตพี่ตอนนี้จะอยู่ที่เลเวล สองพันห้าร้อยสาม มันก็ต้องรอ cooldown นานมากๆนะครับ และรวมถึงการปรับผลด้วยนะครับ การ buff การ nerf ผลด้วย อันนี้พี่ไม่ทราบนะครับว่าผลไหนโดน buff โดน nerf บ้างหรือเปล่านะครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะใหม่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเกาะใหม่แล้วนะครับ ก็คือเกาะเซนโงคุสโดเมนนั่นเองนะครับ ในเกาะนี้นะครับตัวเกาะก็จะไม่มีมอนตัวอื่นเลยนะครับ นอกจากบอสเซนโงคุตรงนี้เนาะ จุด set spawn ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูแป๊บว่ามี quest หรือเปล่า โอเค มี quest เนาะ ตัวรับ quest ไกลมากครับคุณผู้ชม ตัวรับ quest อยู่ตรงนี้เลยนะ ไกลโคตรสำหรับ quest นี้นะครับก็จะให้เงินเยอะสุดในตอนนี้นะครับ ให้เงินต่อหนึ่ง quest นะครับจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ โอเค รับ quest มาด้วยละกัน แล้วก็สำหรับ skill ของผลพระนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูก่อนละกันนะ ใช้ตรงไหนดี หาที่แบบสวยแจ่มและใช้ดูแล้วกันครับ ตรงนี้ละกันเนาะสำหรับ skill แรกชื่อว่า skill Smash นะครับ ก็คือเรากดคลิกซ้าย แต่ว่าเราต้องแปลงร่างเป็นร่างทองก่อนนะครับ ก็คือร่างพระนั่นแหละ แล้วก็สำหรับ skill ที่สองครับคือ skill Shockwave skill นี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงร่างนะครับ เป็นแค่เพียง skill เดียวด้วย ที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ถัดไปนะครับ ก็คือ skill Buddha Transformation นะครับ นี่ เป็นการแปลงร่างที่แบบบอกตามตรงนะครับ ร่างแม่งโคตรใหญ่คุณผู้ชม ร่างใหญ่มากเลยนะครับสำหรับ skill ที่ใช้ได้ในการแปลงร่างนะครับ ก็จะใช้ได้ทุก skill เลยนะครับ เริ่มจาก skill แรกก็คือ skill Smash นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นการต่อยธรรมดาครับ ต่อยได้แบบรัวมากครับอืมต่อยได้เร็วมาก ใช้ stamina น้อยด้วยนะครับ แต่เหมือนว่าตอนแปลงร่างเนี่ย stamina เรามันจะลดไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะกิน stamina พอสมควรนะครับ ลดเร็วมาก แล้วก็สำหรับ skill ถัดไปครับก็คือ Shock Wave นี่โอ้โห อันโคตรเล็กเลย ลูกพลังโคตรเล็กเลยนะครับสำหรับ skill ถัดไปครับก็คือ ไดบุสึ Leap นะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน เป็นการกระทืบเท้านะฮะ เออ ก็เท่ดีนะครับ ต่อไปครับ skill ที่ ห้า ชื่อว่า Impact Wave นะครับ ประมาณนี้ เป็นการต่อยลงพื้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับทำ damage ต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ เป็น skill ที่น่าจะแรงที่สุดแล้วครับ ชื่อว่า Execute ก็คือบทลงโทษนั่นเอง ประมาณนี้ครับ โอ้โห โคตรเท่ คือเท่มากๆเลยครับสำหรับ skill ของบุดด้า ก็จะบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ เมื่อเราแปลงร่างเป็นร่างเต็มตัวแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ดาบเหมือน map Blox Fruits ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเสริมพลังด้วยขาไฟได้นะครับ แต่ฮาคิเกราะน่าจะยังใช้ได้นะครับ ในร่างนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง skill ทุก skill ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดินชมจันทร์ไม่ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดินปกติได้เฉยแล้วก็ dash ได้เฉยๆนะครับ เสียใจว่ะคุณผู้ชม มันทำได้น้อยอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง skill แรกก็ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ damage ห้าหมื่นเฮ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ผลพระใช้ได้ครับ เมื่อแปลงร่างปุ๊บ skill แรกครับ ก็คือ Smash สี่พัน ครับทำ damage สี่พัน Shock Wave ปุ๊บ ห้าหมื่น เท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ย skill Shock Wave แปลงร่างไม่แปลงร่าง damage ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็สำหรับ skill ถัดไปครับ ก็คือไดบุสึ Leap นะครับปุ๊บ ประมาณ ห้า รอบครับทำ damage สองหมื่น ก็ประมาณ หนึ่งแสน เนาะสำหรับ skill นี้นะครับสำหรับ skill ต่อไปครับก็คือ skill Impact Wave นะครับนี่ครับปุ๊บ ทำ damage กี่ฮิตไม่แน่ใจนะครับแต่เหมือนว่าผลพระมันจะทำ damage เรื่อยๆเนาะแล้วก็สำหรับ skill สุดท้ายนะครับก็คือ Execute เนาะ skill น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับปุ๊บ หกหมื่น หกหมื่น ทีเดียวเฉยๆเลยนะครับก็ผลพระนะครับ damage จริงๆแล้ว damage แสนหนึ่งนะครับถึงสอง skill เลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า skill ที่แรงที่สุดนะครับจะมีถึงสอง skill เลยคือ skill ไดบุสึ Leap นะครับ damage หลักแสนนะครับแล้วก็ skill Impact Wave นะครับ damage ก็หลักแสนเหมือนกันนะครับมี skill damage หลักแสนถึงสอง skill นะครับดังนั้นเนี่ยผลพระเป็นผลปีศาจที่ damage แรงมากๆนะครับติดอย่างเดียวครับมันมาในช่วงของ patch ที่ฮาคิสังเกตโดน nerf พอดีนะครับแล้วก็มันเป็นผลที่ skill ตีใกล้นะครับจะใช้งานได้ยากมากๆเลยนะครับและโอเคครับมันขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับช่องเรานะนั่นก็คือจุดตีฟรีบอสเซนโงคุนะครับก็จะเป็นตรงนี้เนาะนี่ครับมายืนตีบนนี้นะครับอืมถึงจะตีได้เนาะใช้ผลอะไรก็ได้นะครับอืมนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสเซนโงคุ ก็โอเคครับ นี่ก็คงเป็นทั้งหมดแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe ด้วย ก็จะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้ไปแล้วครับผม